สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณป่าสนหน้าบ้านของเราจ้ะ ตรงข้างหน้าเราบ้านหลังขาวๆอันนี้เดินมาค่ะ ประมาณ10 นาที แดดเปรี้ยงดี ถือว่าอากาศดีเลยแหละ ช่วงนี้เข้าป่าทุกวันเลยนะ ทั้งอาทิตย์เลย ว่าจะมาเก็บเห็ดมันปูดำขาเหลืองขาส้ม เดี๋ยวไปลุ้นกันตรงข้างหน้าค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บแล้วนะ มันเดินผ่านมาพอดีเลยอะแล้วมันก็กำลังขึ้นเลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บดอกที่มันแบบตุ่มๆไปเนาะเก็บดูดิ ตรงนี้มันเจอแสงสว่างเยอะเนาะ เห็ดมันก็เลยดูแบบสว่างหน่อย ดูดิ เยอะมากเลยอะแถวนี้ไม่มีใครมาแย่งเก็บเลยอะแต่ปกติก็จะมีน้องกวางมาแย่งนะ ปีนี้น้องกวางแบบไม่ค่อยมาแย่งเลยอะแต่ก่อนน่ะ กวางป่าน่ะเยอะมากเลยนะ เข้ามาทีไรก็เจอตลอดน่ะ ช่วงหลังมาไม่ค่อยเจอละ น่าจะโดนนายพรานแบบยิงไปเยอะสุดๆนะดอกนี้ไม่มีใครมาแย่งแบบนี้ก็เก็บเพลินเลยจ้ะ เต็มเลยอะถ้าเกิดตั้งกล้องเก็บนะ ทุกคนก็จะไม่เห็นตอนที่เราดึงไง ก็เลยแบบต้องถือกล้อง อาจจะสายๆหน่อย โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอากลุ่มนี้ดีกว่า ได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์เข้ามาน่ะ เดี๋ยวตัดดีกว่า ไม่ถ่ายทำคอนเทนต์นี่ จับรวบทีเดียวเลยนะ วันนี้หนอนกินนะเนี่ย อันนี้แบบทำคอนเทนต์ด้วยเนาะ ก็แบบต้องตัดให้ทุกคนได้เห็น ดูนี่ไหมเก็บแป๊บเดียวเอง ตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะตั้งกล้องตัดเลย วันนี้ german อากาศดีเนาะ ชาวไร่ชาวนาเขาก็มาตัดหญ้ากันค่ะวันนี้ ได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์ ตั้งแต่เช้าละ เมื่อเช้าหมอกลงหนามากเลยนะ พอตกบ่ายโมง ก็แดดออกจ้ะ อากาศดีเฉยเลยวันนี้ ดอกนี้ยังได้อยู่ อันที่จริงนะ ถ้ามีเพื่อนคนไทยอยู่แถวนี้นะ อยากจะชวนมาเก็บ จริงๆมันเยอะมากเลยนะ เก็บคนเดียวเก็บไม่ไหวไง แต่ว่าแถวนี้ก็ ไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทย ส่วนมากเขาจะอยู่ในเมืองกัน อยากจะบอกว่าก็ยังมีคลิปเก็บ เห็ดที่แบบ ยังไม่ได้ตัดต่ออีกเยอะเลยนะ พวกเห็ดหนังไก่อะก็ยังมี คือช่วงนี้เห็ดขอนสนกำลังมาแรงเนาะ ก็เลยแบบลงแต่คลิปเห็ดขอนสน ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มีแต่ คลิป เห็ดขอนสน ยังมีตรงขอนอีกนะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีอีกกระจุกหนึ่งน่ะเดี๋ยว เราไม่อยากเก็บเยอะเนาะเดี๋ยวตะกร้ามันเต็ม อย่างหนึ่ง german เขาให้เก็บได้แค่แบบ ไม่เกิน1 กิโล แต่เราก็เก็บเกินตลอดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวตัดขาก่อน เดี๋ยวตัดขาตรงนี้ก็พอละ สวยนะ มีคนถามว่าเห็ดขอนสนเอาไปทำอะไรกิน เมื่อวานก็ไปผัดกะเพราอยู่ ผัดกินเล่นๆเนี่ยแหละ อร่อยดี คือแบบกินทุกวันเลยนะเห็ดอ่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด <laughs> กินเห็ดทุกวันจนหน้าจะแบบ จะเหมือนเห็ดแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย บางช่วงบางตอนก็อาจจะไม่ได้ตัดขายดูทั้งหมดนะ เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างจะยาวมากเลย แต่ละคลิปที่ถ่ายทำเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีเลยนะ ก็พยายามจะตัดต่อให้แบบเหลือน้อยที่สุด ก็จะมีขั้นตอนหลายๆขั้นตอนหายไป กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเห็ดแครอท ดอกส้มๆ เห็ดแครอทนี่เราก็ยังไม่เก็บนะ เนี่ยโซนนี้เป็นโซนเห็ดแครอททั้งนั้นเลย ดอกสวยๆ เก็บให้ดู กำลังจะเดินผ่านอยู่แล้วนะ แต่คิดว่ามันน่าจะคือเห็ดมันปูนะ โห ดอกเดียว ดอกใหญ่มาก ดูดิ เอ้านู่นอีกดอกหนึ่ง เจอแล้วก็เก็บไป ดอกใหญ่โพด เจอสองดอกอิ่มเลยอะ เห็ดมันปู อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เห็ดที่บานๆนี่คือเห็ดขอนสน โอ้โห เยอะมาก คือเมื่อวานนะเราไปเก็บอีกที่หนึ่งไง ไม่ได้มาตรงนี้ ตรงนี้เดินมาไกลหน่อย จากเห็ดขอนสน มาตรงนี้ เห็ดแตรดำ อุ้ยขึ้นเต็มเลยอ่ะ เก็บตรงไหนก่อนดี ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ขึ้นแล้วนะ เคยมาเก็บตอนช่วงหน้าร้อนอยู่ ดูดิ ดอกมันแบบเต็มที่แล้วอะ สีดำสนิทเลย เวลาถือกล้องเก็บมันก็จะหมุนไปหมุนมานะ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งกล้องมันก็จะแบบ เห็นไม่ชัดตอนเก็บ เห็ดแตรดำเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆไง มันจะขึ้นเฉพาะป่าที่อุดมสมบูรณ์ วันนี้แค่ เก็บเห็ดแตรดำกับเห็ดขอนสนนี่ คลิปก็ยาวแล้วนะ เก็บกระจุกนี้ก่อน ดอกมันช่ำๆนะ เมื่อคืนฝนไม่ได้ตกนะ2 วันละ 2-3 วันละฝนไม่ได้ตกเลย ดอกใหญ่มาก เมื่อครั้งก่อนก็ไปเจออีกที่หนึ่งนะ ไอ้ตรงนี้เดินมาไกลอยู่ ดอกไม้ขึ้นราก็ไม่เก็บเนาะ อุ้ยขาดเลย ดูดิ พวกดอกเล็กๆเนี่ยปล่อยไว้ก่อน มันเก็บได้อยู่อีก ตรงนี้ก็ดอกใหญ่ เหมือนดอกชบา แต่ว่ามันสีดำเท่านั้นแหละ สวยงาม ก็เป็นเห็ดที่เหนียวอยู่นะ อยู่ในป่าเนาะมันก็ค่อนข้างจะเงียบ เวลาตัดต่อคลิปก็อาจจะแบบใส่เสียงเพลงไปบ้าง ดีนะไม่ได้เก็บเห็ดขอนสนมาเยอะ ยังมีเยอะเลยระหว่างเดินมานะแต่ว่าไม่ได้เก็บ เพราะว่า มันจะเต็มตะกร้าไวมากเห็ดขอนสน ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดดำ <laughs> และแล้วก็เดินไปไม่ถึง เห็ดดำอ่ะมันโตช้า เราก็แบบ มันรอได้ แต่เห็ดแตรดำนี่ก็ ไหนๆก็เจอแล้วเนาะเก็บไปเลย สวยๆถึงสีจะดำแต่ก็สวยนะ สวยแบบดำๆ <laughs> สวยแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อยากจะตากแห้งไปให้ FC กินจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บเห็ดดำกัน ตรงนี้ก็มีอีกเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้บานหมดละ อย่างว่าเมื่อคลิปก่อนเราก็ไปเก็บอีกที่หนึ่ง ก็เดินมาไม่ถึงตรงนี้ไง บานหมดละ นี่ขนาดเข้าป่าเก็บทุกวันเลยนะเห็ดขอนสนน่ะ ก็ยังแบบเก็บไม่ทันเลยอะ เสียดายเนาะ ขนาดนี้เดินมาตรงนี้แล้วก็ยังมาเจอรถแทรกเตอร์ตัดหญ้าตรงนี้อีก เอาจริงๆแถวเนี้ยมันก็มีนะเห็ดมันปูดำอ่ะแต่ว่าดอกมันยังเล็กๆอยู่ มันก็จะเก็บได้เป็นบางดอก แต่ว่าถ้าเดินไปตรงนู้นอ่ะมันก็จะแบบได้ มันจะเยอะมากเลย ตรงดอกมันก็จะเป็นสีดำ เขาก็เลยเรียกเห็ดดำ ขาเหลือง บางทีก็ขาส้ม อันนี้มันยังโตไม่เต็มที่ไง เป็นเห็ดที่กินได้นะ อันนี้เก็บให้ดูเฉยๆ มันก็มีขึ้นปะปลายไปเรื่อยนะ เห็ดขอนสนอยู่ฝั่งนี้ ก็มีเห็ดมันปูติดมา ใกล้จะ4 โมงเย็นละ ยังไงก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆเลยนะ ที่เข้ามา ติดตามรับชม